สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสวัสดี FC หมอลำไก่น้อยครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่งานของ ร้าน คุณแม่ เพิ่นชื่อว่าไงก่อน เพิ่นชื่อว่าไงเนาะ
มาทางนี้หลาย
พี่พิมพร
ยับเข้าไปได้บ่
ดึงหน่อยดิล่ะ ของคุณแม่ พิมพรพรสิรินะครับเจ้าของผลงานเพลง เจ้าของผลงานเพลงยังวะ รักนอกหัวใจครับพี่น้องเอาฟ้านั้นไปพี่ มากับหน้าวินครับพี่น้องครับดูบรรยากาศ นี่เป็นลานเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้รถ บรรยากาศเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับผมอ๋อเพลงสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับผม
เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ อลังการครับ โอ้นี่เป็นเครื่องเสียงเป็นชุดมินิของทีมงานไก่เจริญซาวด์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ตั้งแล้วแล้วครับพี่น้อง โอ้ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับมือแรงครับ มาให้กำลังใจครับซึ่งเมื่อกี้ เจ้าของผลงานเพลงเพิ่นทดสอบเศร้านะครับ บรรยากาศในร้านครับเป็นบรรยากาศแบบชิลๆพี่น้องครับ บรรยากาศสบายๆพี่น้องครับ ตกแต่งสวยครับ นี่ครับเดี๋ยวพอกัน บรรยากาศมือแรงครับพี่น้อง เอาน้ำอายไปน้ำนะ ซื้อร้านนะครับพี่น้อง พอกัน มือแรงเดี๋ยวให้เบิ้งครับพี่น้องครับว่าสิเป็นแบบใด นะครับ โอ้บรรยากาศในร้าน สวยงามครับบรรยากาศ มีผู้สาวสองคนครับพี่น้องครับ คนละคุณแม่นุ่มนิ่มเพิ่น อยู่พุ่นละครับเดี๋ยวมื้อแลงจะสัมภาษณ์เพิ่น เอาฝากน้องพ้อกันมื้อแลงครับ เป็นชุดมินิครับมื้อแลงครับนะครับโอ้โห พ้อกันมื้อแลงพี่น้อง นะครับวันนี้ไก่น้อย เขามาฮอดบริเวณงานแล้วครับ <coughs> เราจะมาดูซุปตานะครับพี่น้องครับ คุณแม่ อัมพร คุณแม่ นุ่มนิ่มครับผมพิมพร อำไพพงษ์ครับมารถพร้อมรถคู่ใจครับ เรามางานมาถึงที่งานแล้วครับดูบริเวณลานผับที่เราจะมาเล่นครับ นี่ครับ ไฟสวยงามครับ เห็นข้างในนี่แหละครับพี่น้องครับ เรามาดูกันครับพี่น้องครับว่าจะม่วนบ่เป็นไหน บรรยากาศโอ้ไฟสวยครับ ฟืนไฟงามพี่น้องครับ เนี่ยครับบริเวณในงาน เป็นผับนะครับพี่น้องครับ เจอกันครับพี่น้องครับ อยู่ที่ ซอยคอนตโรนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ FC มาลำไกลหน่อย ตาเจียนเมือนพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพ้อกันในงานนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเจอกันในงานครับ สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC หมอลำไก่น้อยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านของคุณแม่นุ่มนิ่มนะครับผม พิมพามไพพงศ์ครับพี่น้องครับ
พิมพร
พิมพรขออภัย อยู่ที่ซอยเขาน้อยนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับเจ้าของผลงานเพลงรักนอกหัวใจแม่เอาให้เบิ่งเป็น
รักนอกหัวใจ
นี่เลยสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะแฟนคลับแฟนเพลงของบ่าวไก่น้อยนะคะศิลปินหมอลำที่เสียงดีที่สุดเลยนะคะแม่นุ่มนิ่มชอบมาก
โอ้ยขอบคุณครับ ย่องไปอีกแล้ว <laughs> ไปไหนแม่คือยัง
โอ้
ไอ้ผ่านมาไหนคือได้มาเปิดร้านอาหารอยู่นี่ครับครับผม
นี่บ่ ร้านอาหารมื้อนี้โอ้ก็มีหลายหุ้นส่วนนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีบอสอัลฟา
โอ้ ครับผม บอปา
ที่เพิ่นเฮ็ดบาร์เฮ็ดหยังนำนี่เพิ่นลงทุนมาก่อนแล้วเฮาก็มาขออาศัยเพิ่นอยู่นำ แม่นก็เลยได้มี
คุณแม่มาอยู่นี่ได้ประมาณสักปีแล้วครับ
อยู่พัทยาเด้บ่
ว่าหยุดเปิดอยู่นี่นะครับครับผม
เปิดอยู่เนี่ย บ่ได้พ่อ2 เดือนเด้อะ
บ่
เดือนกว่าเอง
โอ้เปิดอยู่นี่นะ
แม่น
เอาเรา ตะกี้ที่ว่า
เปิดกาแฟซื่อๆอันนั้น4 ปี
บ่
แม่น ก็เลยผ่านมาว่าเอ๊ะอยากทำหมอลำ
อะไรเป็น Coffee Mate เนี่ยบ่เป็น coffee เนาะ
เป็น coffee แม่นกาแฟสด
เป็นกาแฟสด
แม่นุ่มนิ่มคาเฟ่
ผมเคยได้ยินอยู่นะ
เนาะ
เราเห็นไปออกซิงเกิลอยู่กทมไปออกเป็นซิงเกิลยังครับ
เออ
ล่าสุดที่ฟอนที่ล่ำงามไหมแม่
อ๋อพิมพรวอนปู่ย่า
บ่แม่นมีสุดท้ายอีกเด้
ฮะ
มีหลังนั่นอีก
มีอีกบ่
ที่
อ๋อ
อยู่ทะเลไหมแม่
อัน cover
บ่
น้องบาสปัทมนันท์
อ๋อน้องบาสที่ว่าเราอยู่
รักล่มที่พนมรุ้ง
อ๋อที่ว่า
แมนปัทมนันท์ท็อปไลน์น่ะ
เราอยู่อันที่ว่าแต่ว่าตอนนี้เราออกมาเฮ็ดเองแล้ว
คำผุน แม่เนาะ แมน
แฟนเพลงแฟนหมอลำมันคือฮอดบางคนรุ่นใหม่มันก็ว่าเอ๊ะเพลงผู้นี้เป็นเพลงผู้ใดจังซี่นะครับ
โอ้ ใคร แม่เนาะ
มันเป็นตำนาน ที่ยังมีกระแสที่ยังมีลมหายใจที่ยังม่วนยังซื่นคือเก่าอยู่นะครับ
จริงๆแหละมีหลายคนหลายท่านเนาะศิลปินที่เอาไปร้องไป cover เนาะค่ะ
ไปลองไม่เนาะ
แมนลิขสิทธิ์นี่ก็เป็นของบริษัทแกรมมี่นะเป็นของครูสลา
อ๋อเป็นของครูสลา
แมนแล้วเฮาสิเอามาร้องใหม่อีกก็คือส่งยากแล้วแต่ว่าร้องหน้าเวทีร้องหยังได้อยู่ จ้า
เป็นการระวังขอตกลงเนาะ
แมน
มีขอตกลงระวัง
มีข้อตกลง
ถ้าสมมติจะเอามาสร้างรายได้ในช่องแดงใน
จ้า
YouTube ก็ต้องขออนุญาต
ขออนุญาตแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์ก่อน
ทางต้นสังกัด ซื้อ ลิขสิทธิ์มาโอ้ครับผม
จ้า
เพิ่งมาเปิดได้เพิ่งบ่2 เดือนนึงบ่
แม่น
อ๋อ
แล้วก็แฟนคลับ FC นี่ก็มาหาหลายคุณน่ะป้าเจพอนแหม่โอ้
วันผีตัวนี้มือวันผี
ย
อะ
ฮาโลวีนหมอลำฝากไว้ด้วย
ฮาโลวีนหมอลำครับผมขอบ
จ้าแคนดี้บาร์นะคะ
แคนดี้บาร์
จ้า
อยู่ตรงไหนคุณแม่บอกได้ครับ
ซอยเขาน้อย ตรงเข้ามาเลยจะเห็นห้างเดอะชิวเลี้ยวซอยข้างห้างเดอะชิวตรงเข้ามาก่อนถึงซีซีคอนโด2
ในหมู่บ้านนี่มันเป็นหมู่บ้านป่ะครับ
หมู่บ้านโชคชัย1โชคชัย2จ้ะแมน
เขามาประมาณ100 เมตรนะแม่เนาะ
100 เมตรได้เลยเจอกัน
100 เมตรโอเคครับผม ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ สละเวลาอันมีค่าที่มาเยือนพวกเรานะคะ น้องนอนไหลออกมานอกหัวใจ ความหวังผู้ทางยาวไกล พังทลายเมื่ออายเป็นอื่น เคยพอผูกไว้สัญญาใจโดนอายส่งคืน ก็รู้หัวใจสะอื้นแอบยืนดูอายสุขสันต์ ทางใจเคยผ่านถูกห้ามสัญจร ห่วงหาได้เพียงอาวรณ์กันทางจรห้ามใจน้องขาด ขอบเขตใจรักปักป้ายแขวนเหมือนแดนประหาร แค่น้องเข้าใกล้โดนกัน อายกลัวแฟนใหม่ระแวง แอบแง เมื่อเห็นอยากเข้าไปหา ลวดหนามสายตา แฟนใหม่อายตั้งแข็งแกร่ง คนนอกหัวใจ มีฮักก็มีกำแพง ถูกเขายึดครองตำแหน่ง หมดแรงจะไปแย่งคืน น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ เมื่อช้ำก็ช้ำลาไกล ทั้งที่ใจรักไม่เป็นอื่น สอดตาอ้างว้างส่งทางบ่หวังได้คืน บอกกันทางฮักหวานชื่นน้องขอยืนอยู่นอกหัวใจ หัวใจนะคะ อยู่ในอัลบั้มชุดที่สองของลูกเด้งค่ะ ทิมพร ประไพพงษ์วันนี้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติแล้วก็กราบขออภัยบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ขออนุญาตใช้เสียงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณในความรักความเมตตาในวันนี้นะคะ น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ เมื่อช้ำก็ช้ำลาไกล ทั้งที่ใจรักไม่เป็นอื่น สอดตาอ้างว้างส่งทางบ่หวังได้คืน บอกกันทางฮักหวานชื่นน้องขอยืนอยู่นอกหัวใจ บอกกันทางฮักหวาน